ชาเป็นแผลอะไรเนี่ยเป็นแผลอะไรมาฮะเป็นแผลอะไรมาให้แม่แกะได้ไหม แม่แกะแผลได้ไหม ขอดูหน่อยนะเดี๋ยวดูก่อน ขอดูก่อนแกะก่อน นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยก็ให้แม่แกะก่อนเดี๋ยวค่อยดูว่าทำไม เดี๋ยวแม่แกะแผลดูก่อน อะดมดม ใช่ไหม ชาไปโดนอะไรมาชาไปโดนอะไรมาไปโดนอะไรมาลูกแม่ดูก่อน เบาๆก่อนดีเบาๆ ให้แม่ดูก่อนให้แม่ดูก่อนให้แม่ดูก่อน เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย ฮะเป็นอะไรลูกหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วนี่ไงหลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุดแล้วให้แม่แกะก่อน แห่แห่อยู่นั่นแหละ หลุดแล้วลูกหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วดึง มันไม่มียังไม่หลุดไงก็ฉันชาไม่ให้แม่แกะไง โอ้ไม่ให้แม่แกะแล้วเป็นแผลมาหรอเป็นแผลมาหรอเป็นแผลมาหรอหอมก่อนหอมก่อน หอมก่อนให้แม่หอมก่อนอ่ะจุ๊บแล้วนอนอืมจุ๊บแล้วนอน อืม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 จุ๊บแล้วนอนอืมจุ๊บอืมจุ๊บอืมอืมนอนไป โอเค